สิบสี่บทสวนมหาสมัยสูตรเอวัมิสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุยฮารติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหาตาภิโุสังเกนะสาธิงปัญจมเทหิภิโคสเทหิสภิวะรหันเตหิทัสสิหิจารุกัตตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุต พระขวันตังทัศนายาภิคูสังขันตะอาตะโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหเสียยังโคพะวานะเกสุวิหารติ กับรวตุสมิงมาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสทิงพนจามเตหิภิกขุสเตหิจเปี่ยวารันเตหิัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาหุติภะควันตังทัศนายภิกขุสังขัญจายานูนามยามภูเยนะภะควาเตนุปสังกมยามาปุปสสังกมิตวา ภะควโตสันติเกปาเจขะคะท้วเสยยามาเตอัตถโกตาเทวตาเสยยทาเปีนามะภะระวาปุริโสสมันจิตังวาภาหังปะสาเรย์ยาปะสาริตังวาภาหังสมิเชย์ยาเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสวนตะ พระหิทธาพขวัโตปุระโตปตุระหังสุอาตคโหตาเทวตาพขวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังจิตคโคเอกาเทวตาพขวัโตสันติเกมังคาทังอภาสีมหาสัมโยปวานัสสิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหยมังค์ธรรมสมยัง ตักิตาเยาวะปาราชิตาสังคันติอัตคอปาราเทวตาภควะโตสันติเกย์มังคาทั้งอภาสเซตัตตาภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกามังสุสาราธิวานีตานิกเหตวะอินทริยานิรคันเตปันธิตาเต อทกโอะอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังขาทั้งอภาสิเขตวาคิรังเขตวาปะรีคังอินทะคิรังโอหัจจะมะมีชาเตเจรันติสุทะวิมราชะขุมมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอทกโอะอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังขาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคัตาเสนะเต เขมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติเตเอตาโคภะควาภิกขุอะมันเตสสเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนเตตถาคตังทัศนายะภิกขุสังขันจะ เยปิเตภิกขเวสุงอตีตมถานังอรหํโตสัมมาสัมพุทธาติสัมเปภควันตานังเอตปะระมาเยวะເຫໂວตาสนิปတိตา हि สุงສະยาถาพิมยหังเอตระหังเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตปัฏฐานังอรหํโตสัมมาสัมพุทธา เทสัมปิภะกัวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันตินะเสยะทาปิไมฮังเอตาระหิอากิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาทาสะทุกังมนสิกาโรทาภาสิสามิเตอวัมพันเตเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภะคะวะโตปจัตโสสุงภะคะวะเอตตทโวจ่า สิโลกมโนกัสสามิยถาภูมิทัตตสิตาเยสิตาคิริฆาภรังปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวาสันลีนาโลมังสาภิสัมพุโนโอทาตัมนาสาสุธาวิปัสสนะมะนาวิลาปินโจปัญจสเตยัตวาวันิกาปิลาวัฒเว Tato hamanta yisata sa wake sa sanirate He wakaya pikanta te wichana Ye cha atapa makarung sutawa huta sa sa sadang Te sampatura huyanang amanu sa nata sanang Apeke sa tamata kung sa hasang Atasataring sa tangyeke มัตสุงอภิเกนตมัตคุงทิสาสภาพุทธภูตาหุงตัญจ่สภะอภินญายววิกิตวานาจักุมาตาตอมันตยิสัทธาสาวกเกสะเสนระเตวะกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวเยโวังกิตยิสามีคิราหิอนุปภัสส สัตตสหสาวยค้าภูมากปิละวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตนนวันโตยสัสสีโนโมรธรรมนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติวนางจะสหสาหิมาวตายคานันตะวันีน้อยที่มันโตชุติมันโตนนวันโตยสัสสีโนโมรธรรมนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติวนาง สาธิราติสัหสายคานาตตาวนีนยที่มันโตชิติมันโตวนวันโตยะสัิโนโมธมานาภิกขามุงภิกขูนางสมิติจวนังอิเจเตโสราสัฮาสายคานาตตาวนีนยที่มันโตชิติมันโตวนวันโตยะสัิโนโมธมานาภิกขามุงภิกขูนางสมิติจวนัง เวสามิตาปัญจสัตยาคานานตวานีโนอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยะสิโนมธมานาพิกมุงภิกขุนางสมิติวะนางกลุมพีโรราชค่ะหิโกเวปุลัสสะนิเวสานามพิญวนางสัตสหัสังยะคานังปายุรูปัสเติกลุมพีโรราชค่ะหิโกโสภาคะสมิติวะนาง ปุริมันจาทิสังราชาสัตวรัโทภาษาสติขันธพานังอธิปติมหาราชายาสัิโสภุตาปิตัสภะหวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชิติมันโตอันนาวันโตยาสัชิโนโมทามนาภิกกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขีนันจัติสังราชาวิรุณนะโหตปัสสะสตีขุมพันธปาณังอธิปติมหาราชายาสัชิโสภุตาปิทัสะ พหะโวอินทนามาห์มหาภลาอิติมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสัตสิโนมนธรรมานาภิกขมุงภิกขุนังสุติวะนังปัจฉิมันจัดิสังราชาวิรูปะโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสีโสภุต้ะพิทัสสะพระหัวอินทนามาห์มหาภลา อิทิมโตชติมันโตนะวันโตยะสัสนโมทัมนาพิกามุงพิกุรังสมิติงวะนังอุตตรันจัติสังราชากุเวโรตับปัาสตินักขานังอธิปติมหาราชายะสัสิโสพุทธปิตะสาภะวัวอินธนามามาภลายทิมันโตชิติมันโตนะวันโตยะสัสนโมทัมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนัง ภริมาทิสังขตาระโททักขีเนนะวิรุนลาหโกปัจฉิเมนะวิรูปะโกคุเวโรตลังทิสังจตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัตันละมานาอัตถังสุวันิกะพิละวัตเวเตสังวายามิโนทาสาคูปันวันจานิกาสะา มายาคูเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามเสโตจักินุขันโทนิขันโทจะปนาโทโอปามัญโยจะเทเวสุโตจะมาตาเลยิตเสโนจักขันทโพนโรราชเชนสสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชานคันทพาสหราชุพิโมธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมภราสตาราคูปายาสหญาติพิยามุนา ตาตาราธ่าจาคูนากายสสีโนเยราวันโนมหานาโคโสปะคัสมิต so Donc, ิงวนังเยราคาราเชสหาสหารันเตทิพาทิชาปักขีวิสุทธะจะคูเวหายะสาเิวะนามัชฉปตาจิตรัสุปันนอิเตเตสนามังอภยันตธานาคาราสานมาเส Supanato kema maka si putto sanaha hi waca upato janta naka supana sarana su kita wacira hatena asura sita pa taro wasawat seti มันโตยะสัตยสีโนการะกัญชามหาภิสมะอสุราธานเวขาสาวิปจิติสุกิติจาหาราโทนะมุจีสหสตัญจาลิปุตตานังสเปเวโรจนามากาสันในตวะผลิงเสนังาหูมัทธปุรนุปปาขมุงสมโยธานิภัทันเต พิ่กูนางสมิติงวนางอาปูจารเทวาปัทวีจาตเทโชวาโยตถาคมุณวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายาสัสสัสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสสิโนทเสติทัสสะถากายาสเป ตานตวันีนอยที่มันโตชุติมันโตอันนาวันโตยะสัตสีโนโมทมานาภิกกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางเวนทูจเทวะสหาริจเตอสมาจเตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุระคิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระคิตาณคตานิปุระกิตวาคูมันทวลาหะกา วสุน e ังวสโวเสธตัวสกุปะคะปุรินทโตท่าเสตทัาสะทากายาสะเพนันตตะวณีนอิทิมันโตชิติมันโตอันนาวันโตยะสสินอมรทมาณพิกะมุงภิกขุนังสัมิงวะนังมรทมาณาอัถาโคสหภูเทวาสลามคีสิคาริวะ อลิทกาจารรคาโรชาจะอุมาอุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมชาจุตตาจานิชกาสุรยะรุจิราคัวคัวาสวเนสิโนทเศเตทัศธากายะสเปนนาตตะวณีนนยที่มันโตชุติมันโตอันนว้นโตยัสสิโน Tuan mana semiting wanang sama nama samana sama nama nu sama sutama kita patu sika ku manu patu sika ataku harayo tewa ye caro sino para kama aku tewa sasino ท้เศรษฐาสัธากายาสเพนะนตตวันีนยที่มันโตชุติมันโตนัวนมันโตยะสิโนโมธามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาคารุมาหารุณาคุเวคานาสาสาโอท่าตาข่ายะปโมคาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหารักชามิสกาใจยัสะสิโน ฐานะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวาสตีทศเสตทัสธากายาสเพนานัตตะวณีโนอิติมันโตชิติมันโตอนาวันโตยะสัสิโนมรธรรมนาภิกขมงภิกขุนังสมิติวนังเขมียะตุสิตะยะมะกัตตะกัจยะสัสสิโน สัมพิทกาลามาเสตาโชตินามาจาสสวานิมานรติโนอาคูอาดาคูปารานิมิตาท้าเสตถะสัทธากายาสเพนานตตะวานีโนอิทิมนโตชติมนโตนัวนโตยะสัจสิโนมรธรรมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวนังสัตเทติเทวานิกายาสเพนานตตะวานีโน นามันว่าเยนะอคันชุงเยจันเยสาธิสาสาฮาปาวุทธาชาติมะกเกลามุคาตินนามาณาสาวังทักเขียวมคาตารังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรมาปรมัตต์ตัวจ่าปุตตาอิทธิมาโตสาฮาสันนังกุมารโอติโสจ่าโสภาคาสมิติงวะนังสหฮสาพรมาโลกานังมหา พระมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสรษาอิสราคูปเจกะวะสวัตินโอเทสันจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสภีอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมารเสนาภิกามิ ปัสสะกันนะสะพันธิยังเอธาคันนะถะพันธะถาราเกนะพันธะมัตุวสสมันตาปาริวารรธามาวมุนจิตาโคจินังอิติตทธะมหาเสโนวกันนะเสนังอาเปสัยเยปานินาตัลมาหัจจะสรังกตวานาเพระวัง ยถาปะพุสสะโกมีโคธนยันโตสวิชชุโกตทัสโสปัจจุทาวัตติสังคุทโธอัสสยังวุเสตัญจะสัพพะอภิญญายะวะวะกิตตะวานะจคุมาตะโตอะมัตติยิสัทธาสาวะเกสะสะเนระติมะระเสนาภิกันตะเตวิชฌานาถาภิกขะโว เตจะอัตตปมครุงสุตวาพุทธสาสนาังวีตระเกหิปกามุนิสงฺโรมปิอินทโยสภเววิชิตสํฆามาอหยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาติชเนสุตาติ ที่สิบห้ามุคลนจักรวาลใหญ่สีริทิสิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคูนาปริมิตาปุญญาปุญญาทิการาาสะสัพันตารายานิวาพระนสัมัทธะปะขวะตตัวอรหัตตัวสัมมาสัมพุทธะทวติงสัมมาาปุริสะลักขา,านุภาเวนะ अशीतयानुभयञ्जनानुभावेन अथुत्तरशतमङ्खलानुभावेन सफलं लंशयानुभवेन केतुमलानुभवेन थस परमितानुभवेन थस उपपारमितानुभवेन थस परमथापमितानुभावेन शिला समाधिपञ्चानुभवेन พุทานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะติชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีเตียสหสัสสธรรมะขันธานุภาเวนะนวโรกุตระธรรมานุภาเวนะ อทังกิกามคานุปภาเวนะอัตถะสมาปัตติยานุปภาเวนะฉฬะปิญญานุภาเวนะจตุปัจจยานานุภาเวนะทัสสะภะลญาณานุภาเวนะสัพพัญญสัพพัญญุตตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะ ตนะตยัสสะระณานุปภาเวนาตุหังสัโรคะโสโกปัทวะทุกขโทมนัสสุภายาสาวินสันตสัพพอันตรายาปิวินสันตสัพพสังกปาตุหังสมิชันตุธิขายุตาตุหังโตสตวสะชีเวนะสมางฆิโกหนตุสัพพาอากาสะ ปภพตะวันภูมิคังคามหาสมุทธาอะรักะกาเทวตาสัทวาตุมเหอนุรักันตุภาว,วตุสาพมังคลังลขันตุสาปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนสะสทัทธาโสติภวันตุเต พระวตุสาพมังคาลังลคันตุสาปเทวตาสาพัฒมานุภาเวนะสตตาโสตีพะวันตุเตพระวตุสาพมังคาลังลคันตุสาปเทวตาสาพังฆานุภาเวนะสตตาโสตีพะวันตุเตสาธุนักขตายาขาพุตานังปะคะหานิวารนา

กริตาสานุภาเวนะหันตวาเทสังปัถเวสาธุสาธุสาธุพัทเทกะรัตกะถาปฏิตังนานาวาขเมยานาปฏิกัางแคนาคตังยะทัติตาไมหินันตังอปัตจะอปัตัญจานาคตังปัจจุปนัญจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติ อาสังหิรังอาสังกุปังตังวิธามะโนภารุไหเยอาเชวะกินจามาตปังโกชัญญามรานังสเวนะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอะหรัตตามตันทิตัง ตังเวพทเทกะาระโตติสันโตอาจิคาเตมุนีเตสิบเจ็ดอภินหาปเจเวิคณาปาธาชราธรรมโมมเหยชราอนันติโตัวพยาธิธรรมโมมเหยพยาธิงอนันติโตมารณะธรรมโมมเหยมารณะงอนันติโตสัพเพหิเมผีหิ มะนาเปห์นาณาพาโววินาภาโวกรรมัสโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนยังกรรมังกริสามีกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโท ເວวັງອໍມເຫอອະພິນຫັງປจດຈະເວເກຕະພງສ